อย่างเช่นเวลาบางทีอย่างที่บอกอ่ะบางทีไอเดียมันจะชอบผุดขึ้นมาตอนที่เรา ไม่ได้คิดอะไรนะครับอย่างเช่นตอนเข้าส้วมตอนอาบน้ำหรือว่าตอนขับรถอะไรเงี้ยอย่างผมเล่น Facebook เงี้ยผมจะมีผมมีคนตามเยอะนะเพราะว่าเขาจะชอบตามไปดูว่าผมเล่าเรื่องอะไรบ้างเรื่องลูกเรื่องอะไรเงี้ยบางทีขับรถอยู่คุยกับลูก พูดอะไรมาน่าสนใจต้องรีบจดเอาไว้ไม่งั้นเดี๋ยวลืมนะฮะจดใส่กระดาษเอาไว้ไม่งั้นจะลืมนะครับ นะ ข้อ 5 เผาข้ออ้างต่างๆทิ้งไปให้หมดนะครับข้ออ้างเนี่ยอย่ามีนะครับเผามันให้หมดนะครับข้ออ้างนี่ถือเป็นสิ่งที่ผมยอมรับไม่ได้นะครับคุณทำไม่ดีหรือทำไม่ถูกเนี่ยไม่เป็นไรแต่อย่ามีข้ออ้างการมีข้ออ้างนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ข้อ 6 ถ้าคุณประสบปัญหาในการทำให้ผู้อื่นคล้อยตามไอเดียให้ลงมือทำด้วยตนเองนะครับฝรั่งเขาบอกว่าอะไรการเป็นผู้นำที่ดีต้องนำด้วยอะไรครับ นำด้วยการกระทำนะ lead by example นะครับ lead by action ผู้ที่เป็นผู้นำที่ดีที่สุดก็คือผู้ที่ทำให้เห็นนะครับ ถ้าเกิดผมมาสอนอย่างเงี้ยแล้วผมทำตัว เสมะเลเทเมาเดินมาสวัสดีครับอะไร แล้วคือมันดึกไปหน่อย หรือว่าผมแบบว่ามีข่าวเฉาไปอัปเกรดเลย นักศึกษาจะเชื่อใจไหมถูกไหมมันก็ต้องแบบมันก็ต้องมีอะไรอ่ะมีการ สร้างความน่าเชื่อถือก่อนถูกป่ะนะครับ ข้อ 7นะครับพยายามต่อไปนะครับอย่าท้อแท้ไม่มีคำว่าล้มเหลวมีแต่คำว่า ล้มเลิกถูกป่ะระยะทางก้าวแรกระยะทาง 10,000 ลี้เริ่มต้นที่ก้าวแรกนะครับเพราะฉะนั้น
6ใบ
พยายามต่อไป
ของเอ็ดเวิร์ดเดอโบโน
นะครับ เอ็ดเวิร์ด เดอโบโนเนี่ยเขาบอกว่า คนเราเนี่ยนะครับเปรียบเทียบความคิดเนี่ยเปรียบเทียบว่าเราสามารถใช้หมวก6ใบได้นะครับในการคิดนะครับจะมีหมวกต่างๆสีต่างๆขึ้นอยู่กับบทบาทที่เราคิดในเวลานั้นนะครับ เจ๊เอายังครับ นะ หมวกมีอะไรบ้างครับนี่คนนี้เอ็ดเวิร์ด เดอโบโน เราเคยเจอ คุณลุงคนนี้ไปก่อนหน้านี้แล้วทีหนึ่ง เป็นผู้คิดค้นเทคนิคอะไรจำได้ไหมครับ lateral thinking ความคิดแนวข้างนะที่บอกว่าให้คิดนอกกรอบแบบอย่าคิดอยู่ในกรอบนะครับ เพราะฉะนั้นเอ็ดเวิร์ด เดอโบโนก็ คิดค้นเทคนิคนี้ขึ้นมานะครับ Six Thinking Hats หมวก6ใบมีอะไรบ้าง มีหมวกสีขาวนะครับพอเรานึกถึงสีขาวเรานึกถึงอะไร ความบริสุทธิ์ความว่างเปล่าความเป็นกลางนะครับความจริงตัวเลขนะครับเพราะฉะนั้นหมวกสีขาวจะนึกถึงในเรื่องของ มาสอนแทนนะ สักปีหนึ่งอ่ะนะ โอเค หมวกสีขาวนึกถึงความเป็นจริงนะครับนึกถึงอะไรดีๆวิสัยทัศน์ความฝันนะครับแต่ว่าการคิดเนี่ยมีเหตุผลเป็นพื้นฐานด้วยนะครับ
และหมายถึงการคิด
ถ้าเกิดว่ามีแค่ความรู้สึกจะเป็นการคิดแบบหมวกสีเลยนะสีแดงนะครับสีแดงคือความรู้สึกที่ไม่มีเหตุผลแต่อันนี้คือแบบมองโลกในแง่ดีที่มันพอจะมีเหตุผลอธิบายได้นะครับ เวลาเราสวมหมวกแต่ละใบเนี่ยนะเราจะเทคนิคนี้คือสำคัญที่การตั้งคำถามนะเราต้องตั้งคำถามด้วยนะ แต่ว่าพอเราใส่หมวกสีเหลืองเราจะคิดถึงแต่อะไร คิดถึงแต่เรื่องอะไร เรื่องที่ดีๆถูกไหมครับเรื่องที่แบบมันดีหมดทุกอย่างเลยเหมือนแบบเรามีความรักอะเรามองเห็นใครไอ้นี่มันแบบว่าท้ายซอยยันหัวซอยยันท้ายซอยด่าเลวไอ้นี่เลวเลยเราเป็นไงโอ้ยดีจังเลยคนนี้เป็นพระเอก ใช่ไหม โอเค แต่ว่าเป็นแอร์ไม่ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นให้แต่ละคนนะครับลองคิดดูซิว่าข้อดีของการเป็นคนตัวเตี้ยมันน่าจะมีอะไรบ้างนะ พลิกหน้าที่เป็นหมวกสีเหลืองนะครับหน้าสองนะ ให้เวลา5 นาที5 นาทีนะครับในการ list ออกมาอย่างน้อย20 ข้อ เวลามีศัตรูในการเป็นคน
มาอย่างเงี้ยคุณจะวิ่งเร็วใช่ไหมอ๋ออ่ะโอเค พกพาสะดวก พกเข้ากระเป๋าเลยนะเหน็บเอวเดินไปไหนได้เอาเวลาไปกับใครให้เขาพกพาใช่ไหม อ่ะวนาลี ดูเด็กตลอดเวลาอ๋อเหรอเซลล์มันจะได้ไม่ไปเจริญเติบโตส่วนอื่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะ สุคนธา กระฉับกระเฉงอ๋อเหรอ ทำไมอ่ะคนเตี้ยเขาจะแบบว่าเต้นอะไรได้มากกว่าอะไรเงี้ยหรือไง ว่องไว โอเคอ่ะต่อไปครับอุศนี เอาแบบเจ๋งๆนะแบบแปลกๆแปลกๆหน่อย อ๋อเก้าอี้มันจะใหญ่ใช่ไหมเราก็จะนั่งแบบว่าก้นไม่ต้องไปโดนคนอื่นอะไรอย่างงี้ อ๋อก็เลยอึดอัด อ๋อโอเค ได้นั่งอะไรนะ ได้นั่งกับเพื่อนด้วยอ๋อโอเคอ่ะต่อไปครับ ทำอะไรก็สะดวกทำอะไรจะทำอะไร อ๋อมีแรงต้าน แรงต้านแบบว่าเอ้ยเราจะไปไม่ถึงอะไรเงี้ยเหรอ อ๋อ โอเคอ่ะต่อไปครับ เอาเหรอขึ้นรถเมล์เขาดูไม่นั่ง เป็นสบายใช่ไหม โอเคอ่ะธนาคารนะครับ ก็อย่างคน